E-ฟาร์ม ลำพูน เจ้าอ้วน3ตัวนี้ คือหนูพุกยักษ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ แม่ของน้องถูกงูกัดตายครับ งูเข้าไปกัด ใน รังเลยทีเดียวนะครับ จากลูก12ตัวลูกงูกินหมดเลย เหลือ3ตัวนะครับเหลือ3ตัว แล้วก็แม่ก็โดนกัดตายด้วยเพราะว่าสู้กับงู จะเอายังไงกันต่อดีเนี่ยนี่ เจ้าของฟาร์มก็คงจะต้องกลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว นี่ เลี้ยงเจ้าหนู3ตัวนี่ต่อไป มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะรอดไหม เราจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงหนูพุก ยักษ์3ตัวนี้ ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ E-ฟาร์ม ลำพูน